สวัสดีค่ะ มาถอนยางกันเนาะ ถอนหญ้ากันค่ะ ทำตั้งแต่ บ่ายโมงเนาะ ทำความสะอาดร้านแล้วก็มา มาต่อตรงนี้ เอาโทรศัพท์สามีเด้อมา มาใช้งาน โทรศัพท์แม่น้องผักบุ้ง เปิดช่องพี่เขาไว้ ช่องพี่ๆเขาไว้นะมาทำงานด้วยกันค่ะ แต่บ่ายโมงตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ทำตั้งแต่ บ่ายโมง จนถึงห้าโมงเย็น ทำไปเรื่อยๆ ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ แต่หญ้ามันก็ขึ้นปกติแหละค่ะทำไปมันก็ขึ้นเพราะว่า ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกมันชื้นมันก็ขึ้น ปกติ ใส่ถุงมือไปแล้วนะรอบนึง แต่ว่าถุงมือมันขาด เดี๋ยวต้องไปหาซื้อถุงมือใหม่ ถุงมือมันขาดเนาะมันโดน มันบาง มองดูก็จะสะอาดอ่านเลยนะ ทำตลอดนะคะตรงนี้ทำตลอดเลยแต่ว่า หญ้ามันขึ้นเร็วเนาะ หญ้ามันขึ้นเร็วฝากกดติดตามช่องแม่น้องผักบุ้งด้วยนะคะใครที่ผ่านมา วันนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ พามาถ่าย ถ่ายอะไรนอกบ้าน พามาถ่ายอันนี้ค่ะ ทำงานเนาะ ถอนหญ้าแบบนี้ถอนตลอดนะแต่ว่า มันก็ขึ้นตลอด ตะคริวชอบกินมือ ตะคริวชอบกินมือโอ้ ฝากกดติดตามช่องแม่น้องผักบุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้มาถางหญ้ากันเนาะ ถางหญ้าหน้าบ้าน รอบบ้านเลย ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ เปิดแช่ช่องพี่เขาไว้ เอาโทรศัพท์สามีนะคะ มาเปิด <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์เราไม่ว่างเนาะ เอาโทรศัพท์สามีมาเปิดนะคะเนี่ย